ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง ก็บ่ได้มาพ้อกันนะครับติดธุระ ปะปัง ก่อนอื่นนะครับอันนี้ให้พี่น้องแคปเอาไว้ก่อนเลย นะครับเป็นเลข3ตัวบน ตรงโต๊ดเด้อ27ชุดนะครับ27ชุด ให้แคปหน้าจอไว้ให้ผู้ใดแคปบ่ทันก็จะมาเลื่อนเอานะครับ เลื่อนเบิ่งเอา ก็คือ ผมมั่นใจนะครับว่า <coughs> มั่นใจ3ตัวบนนะครับงวดนี้ อยู่ที่ว่ามันสิตรงหรือมันสิโต๊ดแค่นั้นแหละนะครับ ให้แคปหน้าจอแล้วก็ให้ซื้อตามนี้ ให้เล่นเป็นโต๊ดน้ำนะครับ ให้คูณน้ำนะ ให้ อันนี้เราจะสิไปเติมเอานะครับให้ไปคูณเอาให้เล่นทุกโตนะครับ มัน จังไดล่ะ คือผมได้ตัดได้คัดเลขมาแล้วนะแต่อยู่ที่ว่ามันสิ ออกตรงหรือออกโต๊ด <coughs> ให้เอาตามนี้ให้เอาชุดนี้นะครับ แต่ก่อนนี่ผมจะคัดออกมาอยู่แต่มันเหลืออยู่ จักตัวละนี่1 2 3 4 4 3 12 12ตัวแต่ว่า มันบ่รอบมันบ่ไอ้รัดกุม นะผมย่านมันพลาดผมเลยเอาชุดใหญ่ให้เบิ่งดีกว่านะครับ ก็ซื้อจังใดก็ได้ให้เจ้าของบ่ขาดทุนนะครับ ไปตรงไปโต๊ดตัวละจักบาทไว้ก็ว่ากันไปนะครับเป็นเลข27ชุด นะหรือผู้ใดมีตัวตัดตัวนั้นก็ ตัดเอานะแต่ว่าผมส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าติดให้เห็นแน่นอน1ชุดนะครับใน27ชุดนี้ ผมมั่นใจเลข3ตัว วันนี้ <coughs> มันก็บ่ได้มาจากสายดอกเลขก็ได้มาจากชุดนี้นำนะครับ ผู้ชุดบนล่าง ชุดนี้ที่ผมเคยเฮ็ดให้เบิ่งถ้าผู้ใดติดตามก็สิฮู้ดีนะครับ59ก็มี นะ49 58อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งมันอยู่ในนี้259 358หรือว่า935นะครับ629คือ จังที่บอกนะครับ อันนี้เป็นแบบรัดกุมแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า <coughs> ผมตัดให้ผมย่านมันพลาดไอ้ชุดนี้ จุดตรงโต๊ดนี่ผมกลัวมันจะพลาดไปนะครับ เดี๋ยวแต่ส่วนตัวผมจะเขียนให้อีกแบบนึงบ่แม่นแบบนึงดอกก็ในนี่แหละเดี๋ยวผมสิเน้นให้อีกที่นึง นะ28 29 58 59 เป็น2ตัวนะเดี๋ยว อันนี้ เป็น3ตัวนะผมอยากให้เล่น3ตัวชุดนี้มากกว่านะครับงวดนี้ อันนี้เป็น เลขล่าง นะครับเลขล่าง เลขล่างก็จะเป็น41 61 81 43 45 47 49 61 63 65 67 69นะครับ หาเก้านี่ก็อยู่ในสูตรนี่แต่มันดังไปแล้วล่ะหาเก้านี่พี่น้องไล่มาบอกผมอยู่นะครับ ไอ้สูตรนี้ผมก็เคยให้เบิ่ง งวดที่แล้วก็เฮ็ดนะครับไอ้งวดที่แล้วก็ลงนะไอ้สูตรนี้ มันก็ติดหาเก้า47 49นะครับเป็นเลขล่างนะ47 49 69นะ แล้วก็หาเก้า41 61 81เดี๋ยวเหลืออะไรอีกเหลือไอ้ นั่นเนาะพี่น้องไล่เขามาถามผมอยู่ ออมสินเด้วะออมสิน เดี๋ยว ผมหากระดาษก่อน ออมสิน โอเคมาเอากระดาษ ขอกระดาษ เอา อันนี้เป็นออมสินนะครับ งวด16ตัวเด่น เด่นก็คือ6 7 8นะครับ เน้นไปที่เลขบนนะ ตัวเลขก็จะมี46 47 48 56 57 58เบิ้ลกับ466นะครับ67 68อันนี้เป็นของออมสิน นะ เน้นบนเด้อชุดนี้ชุดหน้าเล็ดนะครับแต่ว่าเลขล่างนี่ผมจะให้อีกแบบก็เป็นเลขตัวเดียวกันถ้าเกิดว่ามันออกล่าง แต่มันก็สิหายสิลดไปหน่อยนึงนะถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อเลขล่างนะครับ หรือซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างแหละเพราะว่าผมปักหลักบ่ได้นะครับพี่น้องที่ติดตาม หลาย มานานนะก็สิฮู้ดีว่าเลขผมเป็นแบบใด นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมาล่างนะ ก็จะกลายเป็นชุดนี้ทันทีนะครับ เขียนให้มันมุนไปโลดเบิ่งเอาโลดด้วยตัวใดก็ได้ แต่เน้นไปที่ชุดนี้นะครับ ชุดใหญ่ๆนี่ นะ ที่นี่ เน้นไปแล้ว พี่น้องก็ยังถามว่าเน้นตัวใดอีกอยู่เด้ <laughs> เอาตัวนี้แล้วกัน นะ57 58นะครับ แต่ว่าอย่าไปเอาแต่ตัวที่ผมเน้นเด้ ถ้าเอาแต่ตัวที่ผมเน้นเดี๋ยว มันสิไอ้ นั่นไปนะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ดวงของพี่น้องแต่ว่าเลขน่าจะออกในนี้นะครับแต่งวดที่แล้วออมสินเราผิดนะ จากที่เขามางวดที่แล้วนี่ไปคนละเรื่องนะครับงวดนี้คิดว่า น่าจะมาให้เห็นนะครับ78นี่แหละ678นะครับต้องติดตัวใดตัวหนึ่งล่ะ678กับ456นะ678กับ456นั่นแหละคือคู่ของมัน นะมันจะจับคู่กันของมัน โดยอัตโนมัติของมันนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มาบนนะมาล่างมันจะกลายเป็นเลขหนึ่งมาแทน456นะครับเป็นเลข1เลข3 17 18 37 38นะครับสิมา แต่เน้นไปที่2ตัวนี้แหละ ได้ผมว่าโดนเด้ถ้าผมว่าโดนแล้วผมเน้นไปเรื่อยๆเด้อันนี้เป็นออมสินเด้อ นะครับออมสิน จดเอาแคปเอานะครับ หรือว่ามีตัวชนตัวเด่นกระทรงไม้ผมแล้วแน่ล่ะ นะครับ นะมี ตัวเด่นตัววิ่งที่แม่นๆกระทรงมาแบ่งปันกันนํนะครับ โอเค ออมสินกระพานไป อันนี้เป็นชุดที่ผมอยากให้เล่นนะครับ เป็นเลขง่ายนะ ชุด3ตัวบนนะครับตรงบวกโต๊ดเด้อ3ตัวบนตรงโต๊ด นะผมอยากให้เรียนชุดนี้เพราะว่าผมมั่นใจว่าเลข3ตัวบนน่าจะมา แต่2ตัวนี่ ตัดยากพอสมควรนะครับ เลข2ตัว 2ตัวบน2ตัวล่างบอก มันก็ฟ้าวๆเนาะ มา วัดก็วัด <laughs> วัดก็วัด ชุดวัดใจ จัดให้ สองตัวบน สองตัวบนนี่ เดี๋ยวหากระดาษก่อนไหม2 3 1 2 3 9ชุดนะเอาไป9ชุด นี่เป็น2ตัวบนนะครับงวดวันที่16 2ตัวบนนี่ ผมว่ามันไปติดเลขดังแล้วล่ะนะครับ ก็คือชุดนี่59 69มันก็เด็ดเบิดทุกตัวนั่นแหละครับนี่ <laughs> นะ39 29 59 69เป็น2ตัวบนนะครับ6 8 4แต้มบอก น่าสนใจนะครับ เลข9ตัวนี้พี่น้องซื้อไหวอยู่มั้ง นะ26 26มันมีแต่ตัวงามเลยพี่น้องตัดยากคักเลขวันนี้ผมบอก <coughs> เนิ่นๆแต่ไอ้ ผมบอกเนิ่นๆตั้งแต่ไอ้นั่นแล้ว ว่าเลข2ตัวนี้ตัดยากนะครับผมเพราะนั้นผมมั่นใจไปให้เลข3ตัวนะงวดนี้ ก็ให้พี่น้องไปแล้วจะดวงเอานะครับเดี๋ยวพี่น้องก็ถามมาว่าอาจารย์เน้นตัวใดเน้นตัวใดวะ มันรักพี่เสียดายน้องนะครับวันนี้ผมบอกตรงๆรักพี่เสียดายน้อง มันก็งามงามทั้งคู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหาเก้าเนี่ยมันก็เป็นแบบ ตรงๆของมัน แต่มันไปติดเลขดังเลขดังอาจจะออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้นะครับ ถ้าบ่เป็นตัวนี้69นี่เป็น5แต้ม68 4แต้ม280แต้ม นี่ก็8แต้ม26 39 2แต้ม ก็จังว่าล่ะมันก็มีแต่ตัวงามๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมตัดให้บ่ได้นะครับงวดนี้ ให้พี่น้องซื้อเบิร์ดนี่แหละ12ตัวแล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวงพี่น้อง แล้วก็เป็นเลขล่างเด้อเลขล่าง เลขล่างนี้ ก็ยังเป็นอันเดิมนะครับ41 61 81 43 45 47 49 59แล้วก็69เอาสิละ เลขล่างนะครับ บาทนี้ เลขล่างให้ไป49 43 47 4เอานี่ละเอา นะเลขล่าง จะการบ่ฮู้คือกันนะครับ <coughs> ว่ามันสิออกตัวใดบ่มีไผฮู้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวบ่เข้าใจจังใด เดี๋ยวจะมาว่ากันนะครับ แต่ผมสรุปให้แล้วล่ะเอาตามนี้นะครับเป็นชุดสรุปนะครับชุดสรุปทั้งออมสินทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างเด้อแคปเอาจดเอา นะครับ เดี๋ยวบนแน่ตอนเย็นผมอาจจะมาเคลียร์ให้อีกทีนึงนะตอนเย็นๆก่อนเพราะว่ามันก็มีเวลาอยู่ว่าแต่อันเนี้ยคร่าวๆแล้ว สรุปแล้วล่ะ แต่ชุดนี้ให้พี่น้องไปหาตัวตัดตัวคัดเองเด้อแต่ผมมั่นใจนะครับมั่นใจ3ตัวบนนี่ เป็น27ชุดนี่ตัวละ5บาทก็ได้ตัวละ10บาทแล้วแต่พี่น้องแต่ผมมั่นใจว่าต้องมาในชุด1ชุดแน่นอนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะกับฟ้าบ่ได้มีเวลาปานใดแล้วจังพ้อกันอีกนะถ้ามีเวลานะครับถ้าบ่มีเวลาก็เอาตามนี้นะครับผม สวัสดีครับ